ปรารถนาเงินก็ให้ได้เงินปรารถนาทอง ก็ให้ได้ทองปรารถนาคำก็ให้ได้คำทุกคนเด้อ
สา
แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บำเพ็ญมา สองแสนศาสตร์ จึงบารมีเต็ม ท่านได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้า คือวิปัสสี
ครับ
อันเกิดเป็นฤาษีในสมัยอันวิปัสสี เห็นประชาชนกำลังสร้างอัน ถนนเพื่อให้พระพุทธเจ้าเสด็จกวางน้ำ แต่มีที่นี่หน่อยก็เลยขออัน นอนเป็นสะพานให้เพิ่นเหยียบ
อ๋อ นอนลง
เออพระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ยก็เลยนอนโหมให้เพิ่นเหยียบไป
ครับ
เช่นอรหันต์ทั้งหลาย ก็เลยปรารถนาเกิดไม่ศาสนาขอให้ข้าพเจ้าเนี่ย ได้เป็น พระพุทธเจ้าได้เด้อพระนันตั้งพวกปรารถนา
อ๋อ ได้เป็นอยู่บ่ปู
พระเจ้าวิปัสสีเลยเล่นไปว่า
ครับ
โอ้ บุรุษผู้นี้อยากเป็นพระพุทธเจ้าก็เลยพยากรณ์ไว้
ครับ
เออให้ได้เป็นอยู่ดอก
อ๋อ
อันถึงที่พระพุทธเจ้าอีกหาพระองค์เด้อภายในอนาคตพนะ
ครับ
กัปปุสันโธโกนาคมนา คัสสปะโคตโม ที่ชื่อว่าโคตมะพุทธเจ้าเด้อพนะวะ
โอ้สาธุ
เพิ่นได้ยินพระพุทธเจ้าตรัสว่ามันก็ดีใจหลายบาด
ดีใจแฮะ
เออ ในศาสตร์ใดการบำเพ็ญทานบำเพ็ญศีล ออกบวชอยู่เศร้า อันในศาสตร์พุทธไทยเกิดเป็นพระเวสสันดร
ครับ
ท่านลูกท่านเมียท่านสิ่งท่านของท่านสารพัดอย่าง จนมาบารมีสารสามสิบทัศบริบูรณ์
ครับ
อันอยู่ในวัดเฮากันมีองค์หนึ่งว่าที่ท่านเมียอยู่วันนั้น
องค์ไหนปู
สร้างวาแต่เนาะ
อยากเป็นพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้า
เออจะท่านเนี่ยบ่
เออ
เออเอาผู้ใดท่านเมียจะได้เป็นพระพุทธเจ้า
ตัวใหญ่กล้องบ่
ครับ
บ่ครับ
สาธุให้ใจน้ำเพิ่น
สาธุ
คุณไทยเทศนาอันย่อๆเนี่ยขอให้พวกท่าน ปรารถนาเงินก็ให้ได้เงินปรารถนาทอง ก็ให้ได้ทองปรารถนาคำก็ให้ได้คำทุกคนเด้อ
สาธุ